บ่ค่อยหนาวเลยนะ โอ้ยเผ็ด มันมีพริกเลยพี่น้อง เผ็ด เผ็ดน้ำพริกน้ำแกงไง พวกเจ้ามากินบ่ตีนไก่ ข่อยขึ้นมาแท้ เห็นไปเห็นมาแขวหัก แซ่บ ฝีมือข่อย สุดยอดเลยสมันแต่เห็นหยังก็แซ่บ กินยามใดก็ได้ แต่กินทั้งข้างคือว่าล่ะ แฟนชาวบ้านกินกับเป็นครอบครัวข้างสิบ่ยายคือกันจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่ครับมื้อใดข่อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆโอ้ยเฒ่ากับข้าวเจ้าคือแซ่บแท้โอ้ยเฒ่ากับข้าวเจ้าคือแซ่บแท้พ่อใหญ่นั่น อีหลี จนน้องแตงไทยได้เบรก น้องแตงไทยว่าพ่อ เจ้าบ่เอาดูแลเจ้าสิสมัคร <laughs> คันเจ้าสมัครมาลำบาก <laughs> แต่ลูกได้เบรกเอาอีหลี พ่อใหญ่โอ้ยแซ่บโอ้ยแซ่บนั่นน่ะแซ่บอีหลีเฒ่าแซ่บอยู่น่ะ <laughs> ไป แต่อยากหัว You are cooking magnificent ว่าซั่นเพิ่นว่านะ มาแล้ว ซื้อนมกับโซดา อายกล้อง
Can I have your milk?
โอเค นุ่มเจ้ามีอยู่ ฮันนี่ I do later. Thank you honey. เขาเห็นวิดีโอสนุก สีใส่กล้องอายกล้องประกาศยางเข้ามาแล้วยางเข้ามา นุ่มข่อยบ่มีพี่น้อง ไปซื้อหม่องอื่นเอาดิ ก็ยังไม่เนี่ย ใช่โลแฟนคลับ สวัสดีครับแฟนคลับกัน
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายไหมครับ
Good boy ไปเลยนี่ มานี่มานี่หูเลี้ยงได้พี่น้องมานี่มานี่หูเลี้ยงอยู่ ย่างกินกับมือติ๊บเลยเพื่อนที่ได้แต่คำว่ามานี่มานี่ สวัสดีครับสบายดีไหมครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับเศร้าเว้า เศร้าเว้าหูใจอยู่ น้องนั้นมืดติ๊บพี่น้อง สอนเพื่อนเท่านั้นน่ะ ครับเนี่ยก็ ไปไหนครับแล้วก็ไปทุกที่โอเคแต่อยู่น้องนั้นบ่ฮู้พี่น้อง สอนพ่อหอมปากหอมคอ ก็สิเก็บอันนี้เข้าตู้ก่อน ได้อย่างนั้นเนาะนี่ แต่โซดานมข่อยบ่ได้จ่อย นมข่อยเลยบ่ได้ นมข่อยหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยเหน็บกินตีน โอ้ยตายตายตายเหน็บยังมากิน ก็คือบ่นั่งโดนโอ้ยตายพี่น้อง นี่ล่ะเฒ่ามาเป็นสิ เหน็บกินพี่น้องโอ้ยตายตาย อันพวกเจ้าเคยเป็นบ่เห็นไหม อัน มันเป็นเวลาเขามันเหน็บกินตีนเขาเนาะมันสิเป็นยางมันคือจังหยังปักนี่นะเป็นยิมยับยิมยับยิมยับคือจังหยังปักนี่โอ้ตาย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  โอ้ นี่แหละเฒ่ามากเป็นไปทั่วทีพี่น้อง โอ้ ตายตาย นี่ปิ้นตีนพี่น้อง <laughs> งึดหลาย ก็จะจากเฒ่าผู้ใดก็ได้ โอ้ย นี่เริ่มสิหายแล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วเราโซดาเขาตู้กับเพิ่นซื้อหยังเพิ่นนี่ ซื้อหยังนั่น อ๋อซื้อนมอันนี้มาให้ข่อย นมอันนี้ก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นนมบำรุงหัวใจ เป็นนมแบบนมจืดอะจ้าแฟนคลับทำมาเจ้ากินนมหยังกินนมจืดเนี่ยจ้านมพองไขมันเนยนี่แหละนมพองไขมันเนยนี่แหละ อันนี้มันเป็น full cream ตัวนี้ เออเห็นบ่นี่มันเขียนว่า full cream ก็สิให้อีหลาแล้วข่อยบ่กินได้นม full cream นี่ ข่อยมักกินนมอย่างอื่นนมแบบนั้นเนาะนม full cream สิมันสิหวานหวานนะจ๊ะมันหวาน อีหลามัก full cream เออซื้อ full cream มา นิดหลาย นม full cream ของอีหลาก็ยังมีอยู่มื้อแลงกินแฮมเบอร์เกอร์มื้อแลงมาเด้อนี่ นี่ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ ก็เฮ็ดวันนั้นน่ะเฮ็ดนั่นน่ะเห็นบ่สีงามบ่ก็เฮ็ดเอง พากันกินแฮมเบอร์เกอร์ออกมาจากอันหนึ่งพ่อใหญ่ออกมาเนี่ยหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวที่ออกมาหลายแกเจ็ดอัน แล้วก็อันฮอทดอกอีก เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์เฮ็ดบาร์บีคิวหน่อยจ้ะ นี่ฮอทดอกนี่ไม่บอกใส่กรอกไม่ฮอทดอกใส่กรอกเอาออกมาไว้เมื่อคืนนี่ออกมาไว้ใส่ตู้เย็นไว้มันก็น้ำแข็งมันก็ละลายไง น้ำแข็งละลาย นี่อันเอาออกมาเมื่อเช้านี่ได้น้ำแข็งละลายแล้วเห็นปะน้ำแข็งละลายแล้ว ไม่กินน้ำข่อยเด้อสิบาร์บีคิว บาร์บีคิว อันนี้ พายพะไงดอกพายจ้ะ ตู้เย็นแบบเต็มเลยจ้ะ เต็มทุกอย่างทุกอย่างโอเคไปดอก อัน ตะคริวกินตะคริวหรือเหน็บบ่หู <laughs> ตะคริวหรือเหน็บบ่หูก็สิไป <laughs> บ่ใช่ดึงขาให้ข่อยก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุขคนนะจ๊ะได้ร่ำๆรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คือเก่าจ้าหวัดดีจ้า